คือถ้าเกิดว่าเรื่องของการสอบกองทุนนะครับผมค่อนข้างมั่นใจว่า
อืม อืม
ไม่เคยตก
อืมนะครับ
ใช่ครับ ถ้าเกิดว่าทำตามกลยุทธ์ 100% เนี่ยก็คือค่าสมัครสอบเนี่ย
อืมอืม
สำหรับผมไม่ได้เรียกว่าค่าสอบ
อืม
ผมเรียกว่ามัดจำเดี๋ยวเอามาคืน
อ่านะครับ
ผมใช้คำนี้เสมอเลยนะ
ครับอืม
มัดจำเดี๋ยวเอาคืนสอบผ่าน
อืม
refund อ่ะเอาคืนมานะครับทำแบบนี้ประจำฮะ
อืม อืม
แล้วก็ถอนเงินได้ด้วย
อืมอืม
ปีที่แล้วเนี่ยถอนทั้งปี สุดท้ายเนี่ย สิ่งที่อยากจะแนะนำเลยก็คือ มุมมองผมอ่ะ อยากให้ทุกคนไปฝึกเรื่องของ risk ก็คือความเสี่ยง
อืม ความเสี่ยงนะครับ
ผมก็เลยอยากจะฝากว่าให้ไปวางโมเดลเรื่องของบริหารจัดการความเสี่ยงให้ดี
อืม
ถ้าเราบริหารจัดการความเสี่ยงพอร์ตดีเนี่ย เท่ากับว่าเราก็บริหารจัดการความเสี่ยงในชีวิตที่ดี
อืม
เพราะกองทุนอ่ะก็ยังเป็นเหมือนโมเดลที่มันเป็นสิ่งที่เรียกว่าใช้เงินน้อยแลกเงินมาก
อืม
แต่ มันไม่มีอะไรที่มันง่ายขนาดนั้น
อืม
เพราะคุณจะเอาเงินน้อยไปแลกเงินมาก
อืมอืม
เพราะฉะนั้นไอ้เงินที่มากตรงนั้นอ่ะ มันก็จะต้องมีเงื่อนไขที่สมน้ำสมเนื้อ
อืมอืม
แล้วถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะเล่นตามกฎเขาได้
อืม ครับ
และมีระบบที่แข็งได้อะผมก็มั่นใจว่าดีแน่นอน
อันเนี้ย
รายการนี้สร้างมาเพื่อให้คำปรึกษากับนักเทรดที่มีปัญหาด้านสุขภาพการเทรด และต้องการคำแนะนำด้านจิตวิทยารวมถึงการแก้ไขในเชิงสถิติ
สวัสดีครับพี่ๆเทรดเดอร์นะครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่รายการดร.มัสนะครับวันนี้นะครับซึ่งวันนี้เขาจะมาแบ่งปันประสบการณ์ในส่วนของปัญหาที่เขาเกิดขึ้นซึ่งแน่นอนว่าปัญหาเป็นสิ่งที่หลายๆคนน่ะที่เข้ามาสักพักหนึ่งหรือมือใหม่หรือมือเก่าเนี่ยก็ต้องพบปัญหาแบบนี้ก็วันนี้นะครับอยู่กับเขาแล้วนะครับตรงนี้นะครับก็สวัสดีนะครับพี่เอิร์ธนะฮะ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่มาร์คครับ
สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
พี่เอิร์ธนะครับเดี๋ยวรอให้พี่เอิร์ธนะครับแนะนำตัวสักหนึ่งว่านะครับชื่ออะไรนะครับปัจจุบันทำอะไรนะฮะแล้วก็เทรดกองทุนได้ยังไงนะครับแล้วก็อาจจะเล่าประสบการณ์คร่าวๆนะครับก่อนที่เรามาเข้ามาเทรดกองทุนเราสนใจตรงนี้ได้ยังไงนะครับ
โอเคครับ ก็ชื่อเอิร์ธนะครับ ก็ปัจจุบันเนี่ยก็เป็น full time trader เนาะเทรดนะครับในอุตสาหกรรมนะครับก็คือ Prop Trading หรือว่า Prop Firm นะครับ ปัจจุบันเนี่ยเทรดนะครับมีผลประกอบการเนาะเป็นใบ cer กองทุนเนี่ยนะครับประมาณ 9 ใบนะครับทำช่อง
อืม
YouTube ด้วยนะครับ ชื่อช่อง Earth EDC นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าอยากไปดูเรื่องการถอนเงินต่างๆนะครับ ก็ไปดูที่ช่องนั้นนะครับ นอกจากการเป็น full time trader แล้วอะครับในปัจจุบันนะครับพี่มัดผมก็เทรดทั้งพอร์ตส่วนตัวเนาะแล้วก็พอร์ตกองทุนด้วยนะเป็นการแบบเก็บข้อมูลแล้วก็เก็บพัฒนาระบบด้วยนะครับ
อืม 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 ก็คือว่าเทรดพี่เอิร์ธนะครับเขาเทรดทั้งกองทุนด้วยนะครับแล้วก็เทรดพอร์ตส่วนตัวก็คือว่าฝากเงินโบรกเกอร์เทรดในเมืองไทยด้วย
ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ
ครับ
ก็ทำแบบนั้นนะครับ
อืม
ทำไมเข้าสู่ในอุตสาหกรรมเทรดเดอร์กองทุนประเด็นเรื่องการสนใจเนี่ยครับ
ทำไมถึงชอบใช่เรื่องนี้ อืม
มันเริ่มต้นจากการที่ผมมาฝึกเทรดเติมเงินเทรดเข้าไปครั้งแรกนะ
อืม
คือ 10,000 ดอลลาร์ครับ
โห10,000 ดอลลาร์คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ300,000
คือ 300,000 กว่าบาท
300,000 กว่าบาทครับ
นะครับแล้วก็ พอร์ตแตกครับ
อ๋อพอแตกเลย
แตกเลย
อ๋อ
ใช้เวลาประมาณ 6 เดือน
อันนี้คือยังไม่ได้เข้าไปในกองทุนใช่ไหมครับ
ยังไม่ได้เข้าไปกองทุน
อ๋อปกติอืม
ก็คือพอร์ตแตกเลย
ครับ
คือตอนนั้นเนี่ยแตกเพราะว่าผมมาเข้าเทรดน้ำมัน
อืม
แล้วน้ำมันอ่ะผมมองว่าขึ้น
อืม
ผมก็ buy
อืม
พอมันบวกขึ้นไปอะครับ ผมก็ไม่ได้เก็บเนาะ
อืม
นะครับเพราะว่าเราอ่ะก็เป็นสาย swing trade ฝึก swing trade ในตอนนั้น
อ๋อฝึก swing trade อ่ะพี่เอิร์ธเขาใช้ swing trade นะครับอืม
ใช้ swing trade แล้วเสร็จแล้วเนี่ยก็ลูดลงมา
ครับ
แล้วก็เปิดเพิ่มเรื่อยๆถัวไปเรื่อยๆถัวไปเรื่อยๆ
ก็คือถัวไปเรื่อย ถัวไปเรื่อย อาจจะแบบว่าอาจจะเหมือนใครไปกระแทกจิตใจใครหลายๆคนนะฮะจริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องปกตินะพี่เอิร์ธนะอย่างบางคน
ใช่ใช่
คือเราไม่ได้บอกว่าการเทรดถัวมันไม่ดีนะครับ
ครับ
แต่คราวนี้บางทีเราอาจจะเจอเรื่องราวแตกต่างกันนะครับแล้วก็เจอประสบการณ์ในจุดที่มันเกิดปัญหาอะไรแตกต่างกันการเทรดทุกระบบอะดีหมดต้องบอกอย่างนี้ก่อน
ครับ
นะครับแล้วก็คือเทรดถัวไปเรื่อยๆ
แล้วก็แตก
แตก
เพราะว่าวันนั้นน้ำมันดันทุบมาแรงมาก
อืมครับ
ไม่รู้ว่าเกิดสถานการณ์อะไรขึ้นแต่ว่าผมว่าน่าจะช่วงประมาณค่ำๆแหละประมาณสองทุ่มครึ่งบวกๆเนาะจำช่วง
อืม อืม อืม
period time ไม่ได้
อืม
คือในวันนั้นน่ะที่พอร์ตแตกเนี่ยก็คือเงินเนี่ยก็หายไปเลยพอเงินไปหายไปเลยตอนนั้นนะครับก็เริ่มรู้สึกว่า เราจะทำยังไงต่อดี
อืมครับ
มันมีความ fail แล้วเสียใจอยู่แล้วเพราะว่าเงินที่แบบ300,000น่ะ
อืมอืม ใช่ครับ
มันควรที่จะ ดีกว่านี้อะไรเงี้ย
อืมอืม
ในตอนที่เราเสียใจอะครับ พอเราเสียใจนอนแบบออกไปเงียบๆคนเดียวตอนนั้น
อืมอืมอืม
ปาร์ตี้อยู่กับเพื่อนๆด้วยนะครับแล้วก็ทบทวนกับตัวเองตอนนั้นคือไม่มีเงินแล้วนะครับหมดแล้วก้อนสุดท้ายเอามาเทรด
อ๋อ อืม อืม อืม
นะครับไม่มีเงินแล้วแล้วก็มันเกิดอะไรขึ้น
อืม
ในตอนนั้นเนี่ยได้ลองมาดูออเดอร์ตัวเองจริงๆในออเดอร์น้ำมัน
ครับ อืม
จนได้ค้นพบว่าเราอะผิดพลาดแล้ว
อืมอืม
แล้วความผิดพลาดของเราตอนนั้นเนี่ยมันเป็นเพราะว่า ผมยังไม่ได้มีระบบเทรด
อืมไม่มียังไม่มีระบบเทรดอะไร
ไม่มีเลยครับ
ก็คือเราก็เทรดไปด้วยตามความเข้าใจที่เราเทรดจากเงินก้อน350,000
ใช่มีแค่รับต้าน
อืม อ๋อรับต้าน
รับต้านเทรนดูไม่เป็นนะฮะ
อ่า อ่าฮะ
หลักการคือถ้าลงมาแนวรับ
แนวรับ
ก็ buy
อืม
ขึ้นไปแนวต้าน
อืม
ก็ sell
อืมอืม
ใน time frame day
อืม
ก็แข็งด้วยนะครับ
อืม
แต่ก็ออเดอร์ที่ชนะเนี่ยไม่ได้เยอะ
อืม
แต่ออเดอร์ที่แพ้เนี่ยก็คือเต็ม
เต็ม
เต็มยกตัวอย่างเช่นสมมติเราจะเอา
<laughs> เออ
TP 1,000 จุด
อ่าครับ
พอขึ้นไปประมาณ600
อืม
เริ่มรู้สึกแล้วเฮ้ย600มันจะไปพันแน่นอน
อืม
พอย่อปุ๊บเหลืออยู่200เราเริ่มคิดแล้ว
อืม
มันจะขึ้นไปอีกหรือเปล่า
อืม
เพราะนั้น มันก็จะมีแค่2แง่คือขึ้นไปต่อหรือโดนหน้าทุน
อืม อืม
สุดท้ายก็เลือกเก็บ
อืม
และบางครั้งก็ขึ้นไปผ่าน point
อืม
แต่เวลาแพ้ SL เต็ม
อืม อืมแพ้เต็มเลย
แพ้เต็มนะครับ
ครับ 500 600เต็มเต็มเลย
เต็มเต็มเลยแล้วก็หลุดออเดอร์น้ำมันตอนนั้นเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าจริงๆแล้วความผิดพลาดของเราอ่ะมันมีแบบ3ข้อเลยนะครับพี่มัด1ครับความรู้ที่มีไม่พอ
ครับ อืม อืม
2 manage ก็ไม่ได้
อืม
3 จังหวะดอกสุดท้ายจิตวิทยาเสีย
อืม
นะครับ เราก็เลยแบบว่า เออ งั้นเดี๋ยวหลังจากเนี้ยเราจะเริ่มฝึกฝนใหม่
ครับ
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราอ่ะก็ไม่รู้ว่า เราจะหาทุนจากไหน เพราะว่าทุนที่เรามีอ่ะก็ไม่มีแล้ว
อืม อืม
ผมก็เลยพิมพ์เข้าไปใน Google ฮะ
อืม
แล้วก็พิมพ์ไปว่า เอ้ย มีที่ไหนแข่งสอบแข่งเทรดอะไรเงี้ย
อืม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 
จนมาเจอเรื่องของการสอบกองทุนนั่นเองนะครับ
อืมคราวนี้ถ้าเกิดนะครับเราย้อนไปนะ
ครับ
อย่างตอนที่พี่เอิร์ธเขาเจอนะครับก็คิดว่าน่าจะมาเกือบๆ3ปี
ใช่
ใช่คราวนี้ถ้าเรามองว่าณตอน3ปีแล้วนะครับเรื่องกองทุนอะไรเนี่ย ยังไม่ได้แพร่หลายเท่าไหร่นะตอนนั้น
ใช่ใช่
พี่เอิร์ธเขาก็เลยต้องลองพิมพ์ดูซิว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นนะครับเผื่อคนใหม่ๆได้อยู่เมื่อ3ปีเราจะรู้ว่ามันไม่ได้แบบโหเหมือนณปัจจุบันนี้ถูกไหมครับเพราะนั้นเนี่ยพี่เอิร์ธเขาก็เริ่มที่ search แล้วก็พิมพ์เข้าไปนะครับแล้วเจออะไรต่อครับพี่เอิร์ธครับ
ครับ ตอนนั้นเนี่ยก็เลยดันไปเจอเรื่องราวของการสอบกองทุน
สอบกองทุนอืม
นะครับ ซึ่ง กองทุนอันแรกที่สมัครอะครับปัจจุบันก็shutdown
ครับ
ไปแล้ว
เรา shutdown ไปแล้ว
MyFX ไง
อ๋อ
MFF อะนะครับ ตอนนั้นนะครับ แต่ตอนนั้นยังไม่shutdown นะ
<laughs> อ่าอยู่ shutdown ใช่ไหม
เราก็เลยไปดูปุ๊บ เราก็เลยไปอ่านเงื่อนไข เขาบอกว่าถ้าคุณมีเงินเนี่ยประมาณไม่เกิน
อืม
90 ดอลน่ะ
อืมอืม
คุณสามารถที่จะสอบ คุณสามารถสอบพอร์ตมูลค่า 10,000 ดอลได้
อ๋อตอนนั้นเรารู้สึกไงบ้างครับบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยมันก็ใช้เงินแค่นี้นะเราได้ตั้ง$10,000เราก็เลยแบบลองอ่านต่อไหมหรือว่า
อ่านต่อครับเพราะผมมีความหวัง
อ่านต่อ อ๋อมีความหวังเริ่มมีความหวัง
ว่า 300,000เนี่ยจะได้กลับคืนมาแน่นอน <laughs>
จะกลับมาอ๋อเริ่มคือตอนนั้นแบบว่าเฮ้ยโอ้โหแม่งแสงสว่าง
แสงสว่าง
แสงสว่างมาเลยใช่ไหมอ่า
ใช่ใช่ใช่แล้วพออ่านไปเรื่อยๆอ่านไปเรื่อยๆอ่านไปเรื่อยๆ ตอนนั้นน่ะไม่เข้าใจเรื่อง max loss กับ max DD หรอก รู้แค่ว่าขาดทุนได้
อืม
maximum สุด1,000หลอตไอ้พันดอล
อืมอืม อ่า
1,000 ดอลสำหรับพอร์ต10,000นะครับ
อืม
เออ ก็เลยยืมบัตรเครดิตแฟนเนี่ยมาตัด
อืมเป็นณตอนนั้นมันเป็นกองทุนต่างประเทศหรือว่าในเมืองไทยหรือยังไงครับ
เป็นกองทุนต่างประเทศครับ
เขาต่างประเทศใช่ไหม
MFF
อ๋อ MFF อื ม
My Forex Fund นะครับก็เลยเข้ามาสอบณตอนนั้นนั่นเองนะครับก็เป็นจุดเริ่มต้นของการเข้ามาสู่โลกของเทรดเดอร์กองทุน
อืม เข้ามาสอบ อืม เจออะไรบ้างครับตอนสอบเลยฮะ
โห เรียกว่าเจอหลาย ๆ อย่างมากนะครับคือด้วยความที่ตอนนั้นเราก็เป็นเทรดเดอร์ที่ใหม่มากอยู่ในตลาดเนาะแล้วก็อยู่ใน
ครับ อืม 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 อืม
process ของการฝึกฝนเรียนรู้เนี่ย
ครับ
โชคดีข้อหนึ่งก่อน
อืม
ข้อที่หนึ่งนะครับ product ที่ผมเทรดเนี่ย
อืม
ดันไม่ได้เทรดแค่สินค้าเดียวเพราะว่าเทรดเดอร์หลายท่านก็จะเทรดแต่ทอง
อืม อืมอืม
แต่ผมเนี่ยดันเทรดคู่เงินด้วย แล้วก็เทรดทองด้วยนะครับ
อืมอืม อืม
สิ่งที่พบเจอเนี่ยก็คือเวลาที่เราเข้าเทรดเนี่ยมันก็ยังมีช่วงที่เราอ่ะผิดพลาดจากเรื่องของอารมณ์ที่เราอ่ะถัว
อืมอืม อืม อืม
martingale อยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ฝึกฝึกเพื่อที่ลดตรงนี้
อืมอืม อืม
เพราะว่าทุกครั้งที่กดอ่ะแล้วสติมันกลับมาได้เนาะ
อืม อืม
เรามักจะ flashback ไปตอนที่เราสูญเสียครั้งนั้น แล้วเรารู้สึกว่าเรารับไม่ได้
ก็แสดงว่าภาพจำในอดีตมันยังคงมีอยู่ในตอนช่วงสอบตอนแรก
ใช่ครับ ใช่
โอเคตอนนี้เหมือนว่าพี่ได้ลองสอบไปแล้วชนะเลยไหมครับ
รู้ไหมว่าเซอร์ไพรส์มาก
อือฮึ ครับ
สอบครั้งนั้นอะผ่านเลย
อืมผ่านเลยครั้งแรกเลยครั้งแรกเลยครั้งแรกๆเลยแล้วกันสอบผ่านเลยครับ
ครั้งแรกผ่านเลย ใช่ครับ แต่ว่าระยะเวลาผ่านเนี่ยนานมาก
อืม
เราไปดูคนอื่นสอบเนี่ย
ครับ
โอ้ผมสอบผ่านภายใน2วัน
อื
ผมสอบผ่านภายใน 3วันครับ
มอืม อ่ะพอถึงตรงนี้สำคัญแล้ว
ครับ
พอตอนนั้นนะพี่เอิร์ธเห็นว่าเอ้ย โอ้คนนี้สอบผ่านวันหนึ่งแล้วคนนี้2วันผ่านแล้ว
ครับ
ตอนนั้นเรารู้สึกไงบ้างครับ
ผมก็รู้สึกว่าเขาทำกันยังไง เพราะด้วยความที่เราอะก็เป็นมือใหม่ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมโชคดีละกัน คือความผิดพลาดในการพอร์ตแตกของผมในคราวนั้นน่ะมันเกิดจากการที่ผมอะออก position ที่เยอะเกินไป รอบนี้การสอบ
ไปเรื่อง management
รอบนี้การสอบเนี่ย ผมก็เลยน้อยๆหน่อย ความเสี่ยงแบบน้อยๆอะไรเงี้ย
แสดงว่าภาพจำอันนั้นมันก็มีประโยชน์นะ
ใช่มีประโยชน์ครับ
ว่าเฮ้ยโหตอนนั้นออก position เยอะไป แล้วแบบ
ใช่
เรามีเหมือนว่าเราใช้กระสุนนัดใหญ่มากเลย
ใช่
พี่เอิร์ธเขาก็แค่มาเอ้ยลองมาพิจารณาเรื่องนั้นก่อนถ้าเกิดเราออกกระสุนนัดเหมือนครั้งนั้นเนี่ยมันอาจจะหายไปเลย
ครับ ใช่
นะ
ก็เลยเริ่มแล้วก็เริ่มเรียนรู้เรื่องการเทรดเพิ่มเติม
อืมอืม
แล้วก็เริ่มออกแบบระบบเพิ่มเติม พอตอนในช่วงของการเก็บระบบเนี่ยแน่นอนเราต้องค้นหาเนาะว่าเราเทรดแบบสไตล์ไหนหรือเราชอบแบบไหน
อืม อืม ชอบแบบไหน
เพราะว่าระบบเทรดนะปัจจุบันเนี่ยถ้าเกิดว่าเรายังพูดกันตรงๆว่าเทคนิคเนี่ยมันก็ยังเป็น main หลักอยู่
ใช่ก็มีคนใช้เยอะ
มีคนใช้เยอะ
ครับ
ใช่ อย่างเช่น คนตี trend line อย่างเงี้ย
อืม
ถ้าเทคนิคก็ trend line
อืม
ถ้า quant ก็
อืม
linear regression นะก็จะมีลักษณะของการพูดที่แตกต่างกัน
ถ้าเกิดรวมๆนะครับง่ายๆนะพี่มาจะแบบว่า ถ้าเราตัดคำว่าเทคนิคเลยอะไรนะคือว่าเป็นระบบหรือเป็นโมเดลของนักเทรดท่านนั้นแล้วกันนะครับเพื่อจะแบบมองว่าทุกระบบการเทรดมันดีหมดทุกอย่างแหละ
ครับ ใช่ ใช่
ไหมเขาก็ต้องถือว่าเป็นระบบเป็นโมเดลโมเดลหนึ่งที่จะมันจะมีกี่ product ไม่รู้นะครับพี่เขากำลังจะทำแบบนั้นแหละ
ครับ ใช่
นะโอเค
เราก็เลยเริ่มที่จะเริ่มทำโมเดล
อืมทำ
ตอนนั้นเนี่ยในการทำโมเดลเนี่ยเริ่มจากการที่เราเอาหลาย ๆ เทคนิคเนี่ย
อืม
เข้ามายำรวมกัน
ครับ
ซึ่งหลาย ๆ เทคนิคเข้ามายำรวมกันเนี่ยเป็นลักษณะที่ตอนนั้นเนี่ยเราคิดว่าเอออ่ะถ้าสมมติว่าพี่มัดเทรด
อืม
Fibo
อืม
อ่ะผมเทรด demand
อืม
อ่ะใครก็ไม่รู้เทรด Sto อ่ะเทรด
อืม
RSI ถ้าบริเวณโซนนั้นเนี่ย
อืม
มันมี 4 เงื่อนไขเนี่ย
อืม
เข้ามาอยู่รวมกันอ่ะ
อืม
เออเราก็คิดว่ามันก็น่าจะเป็นโซนที่จิตวิทยาของตลาดเนี่ยมองว่าตรงเนี้ยแข็งแกร่ง
อืม อืม
อ่ะโซนนี้ก็อาจจะเป็นจุดเข้าของเรา
อืมอืม
แต่พอเราทำไปทำมาสักพักหนึ่งเนี่ย มันจะเจอสถานการณ์หนึ่งที่สำคัญ
อืม
สถานการณ์นี้ก็คือบางครั้งเนี่ยตลาดจะเคลื่อนที่ตามเทคนิคหรือทฤษฎีที่เรามี
อืมอืม
นะก็คือเราก็เห็นแล้ว เออ เคลื่อนที่ตามแล้วเราก็เข้าเทรด แต่บางครั้งตลาดเนี่ยก็ไม่ได้ให้
อืม
แบบที่เรามีด้วย
อืมอืม
พอเรารู้ภาพนี้เลยหมายความว่าจริง ๆ แล้วอ่ะเทคนิคอ่ะบางทีมันไม่ใช่เรื่องของการเอา trading system ละกัน
อืม
มันไม่ใช่เรื่องของการเอาเทคนิคแต่ละเทคนิคมายำรวมกัน
อืม
แต่มันคือลักษณะโมเดลที่เราอ่ะจะต้องกำหนดเลยว่า เฮ้ย เราจะ manage position ยังไง ก็คือทำ risk strategy เนาะหรือหลายคนอาจจะเรียกว่า risk tolerance
อืมอืม
นะครับทำเรื่องของโมเดลการเทรด
อืม
ก็จะเป็นเทคนิคเข้ามาอยู่ใน part หนึ่ง
อืม
โมเดลเรื่องของemotional strategy อะไรเงี้ยครับ ก็จะต้องทำพวกเนี้ยทั้งหมดถึงจะเริ่มที่จะใช้การได้
อืมคือเหมือนว่าตอนนี้นะครับก็คือทำ backtest ทำข้อมูลทำระบบนะครับในรูปแบบของที่เอือเขาทำเพื่อที่จะ รู้ risk ที่ถูกต้องแหละจะทำตอนนั้นนะตอนนั้นรู้สึกไงบ้างครับยังมีความกลัวหรือมีความกังวลอะไรอยู่ไหม
มันน้อยลงมาก
น้อยลงมากอืม
เพราะว่ากำไรที่ได้เนี่ย
ครับ
หรือการขาดทุนที่เรารับเนี่ย
อืม อืมอืม
มันไม่สำคัญเท่าที่มาของมันไง
อืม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 
คือหลายคนอาจจะมีความเชื่อว่าเทรดเดอร์ที่ดีเนี่ย
ครับ
จะต้องออกหลอตเยอะๆแล้วก็เห็นกำไรเยอะๆเราจะเห็นว่าเฮ้ยอันเนี้ยคือเทรดเก่ง
อืม เยอะๆอืม อืมอืม
แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะมุมมองผมอ่ะเทรดเดอร์ที่ดีเนี่ยต้องหาหน้าเทรดที่ดีของตัวเองทุกครั้งที่เจอ
อืม อืม
บนเงื่อนไขการตัดสินใจของการทำระบบทั้งหมดที่
อืมอืม
เรามีตัวเลข stat ที่ชัดเจน
อืมอืม
เพราะนั้นเนี่ยการเทรดที่ดีจะนำมาสู่การทำกำไรที่ดีนั่นเอง
อืม
นะครับ เพราะนั้นเนี่ยมันก็เลยจะลดเรื่องของความกังวล
ความกังวลอืม
ในด้านของ
ความไม่มั่นใจอืม
ราคา แต่แน่นอนครับ พอหลังจากเราทำระบบเสร็จแล้วอะ
ครับ
เราก็รู้อยู่แล้วว่าทุกระบบมันก็มีจุดอ่อน
อืมอืม
เราก็ต้องทำหน้าที่ในการ develop แล้วก็พัฒนาไปเรื่อยๆอย่างเช่นตัวของกองทุนนะครับ
อืม อืม
อยากแชร์ฟังแล้วกัน คือจริงๆแล้วอ่ะ ถ้าเกิดว่าเราได้มีโอกาสเข้าไปสอบกองทุนเนาะ
อืม
แล้วก็ไม่ว่าคุณจะสอบกองไหนก็ตามเนี่ย มันจะมีค่าอันนึงไอ้ค่า2ค่าที่เราจะแนะนำให้ทุกคนดูเสมอ
อืม ครับ
ค่าที่ 1 คือ win rate อัตราการชนะ
ชนะ
ซึ่ง win rate เนี่ยถ้าต่ำกว่า 40 เนี่ยอาจจะต้องไปดูระบบที่น่าจะต้องเพิ่ม
อืม
win rate นิดนึงนะครับ
อืม
แต่อีกอันนึงเนี่ยเราจะเรียกว่า profit factor
อืม
ครับ ซึ่ง profit factor เนี่ยมันจะนับจากอัตราการชนะเทียบกับอัตราการแพ้
อืม
ในลักษณะของ RR
อืม
นะครับ ซึ่ง ถ้า profit factor เนี่ย ยิ่งระบบเทรดเราอะเกิน 1 ไปไกลๆอะ
อืมอืม
ผมว่าก็เป็นเรื่องที่ดีครับ
อืม
เพราะว่ามันเป็นระบบที่อ่ะเราสามารถมองได้แล้วว่าการสอบกองทุนของเราหรือการเทรดพอร์ตกองทุนหลังจากเนี้ย
อืมอืม
มันมี opportunity ในการชนะเยอะมาก
อืมก็เหมือนว่าสิ่งที่พี่เอก็พูดนะครับก็คือ
ใช่ครับ
risk ก็คือ reward reward คือผลเวลาเราได้กำไรแหละ
ครับ
มันเป็นระยะของความเหมาะสมที่เกิดขึ้นกับระบบเทรดนะครับซึ่งในระบบเทรดแต่ละระบบเทรดเนี่ยนะครับอัตรา
ใช่
win rate นะครับอัตรา loss นะครับทุกอย่างเนี่ยมันจะต้องอยู่บนเวลาเรา loss ไปก็ไม่เป็นไรแต่ว่าเราชนะเสร็จแล้วเนี่ยมันต้องอยู่บน reward ที่เหมาะสมผลจากการเทรดตอนนั้นเนี่ยมันแตกต่างไหมครับจากแต่ก่อนที่เราไม่รู้เลยที่เราไม่ได้ทำ backtest และไม่ได้ทำสถิติเลย
หนึ่งคือเราไม่เหนื่อย เพราะว่าเวลาเราเทรดเนี่ยเรา follow ไปตามระบบ
ครับ
มันคือเงื่อนไขที่เข้าครบแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเทรดเนี่ยเราไม่ได้คิดอะไรเยอะ
อืม อืม
อ่ะเสร็จแล้วก็ โดยส่วนใหญ่ผมก็จะ trailing ไปเรื่อยๆ
อืม
trailing stop อะฮะ
ครับอันนี้นิดนึงฮะพอพี่เอิร์ธได้ใช้ละ
อ่ะ ครับ
พี่เอิร์ธก็แพ้ก็มีบางช่วงบาง
อ่ะ
loop ที่เราแพ้
ครับ
ก็ไม่ได้ชนะตลอดถูกไหมฮะ
ไม่ได้ชนะตลอดครับ
นะครับพี่ได้ฟังนะว่านี่คือนักเทรดกองทุนนะครับเขากำลังจะสื่อสารให้พี่ๆได้เข้าใจนะครับว่าทุกๆระบบไม่ว่าจะเทรดกองทุนหรืออะไรก็แล้วแต่มันก็มีแพ้นะครับแล้วมันก็มีชนะเดี๋ยวเรามาฟังนะครับว่า
ครับ ใช่
เขาว่าจัดการเรื่องสถิติของการแพ้ชนะของระบบเขายังไง
เวลาที่เราเทรดด้วยการมีระบบเนี่ย
อืม
ข้อดีของมันก็คือมันไม่ได้เครียด
ไม่เครียด
ใช่ แต่ระบบที่ดีเนี่ยก็ยังเน้นย้ำเหมือนเดิมว่า พอเราได้ค่าตัวเลขมาฮะในโมเดลกองทุนนะ
อืม อืม
เราก็จะต้องทำสิ่งที่เรียกว่าการทำ risk strategy ด้วย
อืม
ให้ครอบคลุมกับกรณี worst case scenario
อืม
ยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าเราไฟค่าระบบเทรดมาเนี่ยเรามีโอกาสที่จะแพ้ได้เนี่ย maximum สุดคือ 11 ไม้ อันนี้คือค่าผมเลยนะ
อืม11 ไม้อืม
ผมสามารถแบบ SL ติดเลยคือได้
อืม
11 ไม้ ในกรณีที่ตลาดแบบแย่มากๆอะไรเงี้ยในหน้าเทรดเราอะไรเงี้ยเราก็จะต้องดูแล้วว่าเราจะวาง
อืมอืม อืม อืม
risk strategy เท่าไหร่สมมติว่าถ้าเราวาง
อืมอืม
risk 1%ในการเทรดพอร์ตกองทุน อันนี้คุณมีโอกาสที่จะ
อืม อืม
กลับบ้านไปสอบใหม่
กลับบ้านก็เกินถูกไหม พี่เอิร์ธเขาวางเขารับได้กับระบบที่เขาทำมา11ไม้แต่ถ้าเกิดเขาวาง1เนี่ย
ครับ
พี่เข้าใจนะว่า1คูณไปเลยฮะมันเกิน
มันเกิน
ก็คือกลับบ้านเลยพอนั้นก็คือแพ้
ใช่ เราก็อาจจะปรับ risk หน่อย เช่น
ปรับเล็ก
เราจะปรับเป็น 0.5
ครับ
แต่ถ้า 0.5 เราก็จะแพ้ได้ 22 ครั้ง
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดแพ้ได้ 22 ครั้ง มันก็จะต้องยอมรับว่าเราจะต้องดอดาวไปถึง 5% ก่อน ถ้าเกิดว่าเราแพ้
อืม
11 ครั้งติด
ครับ
เพื่อที่จะแก้เกม หรืออาจจะวาง
อืม
risk ที่ต่ำกว่านั้น
อืมอืมอืม
แต่แน่นอนพอวาง risk ที่ต่ำกว่านั้นเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะเป็นอันถัดไปก็คือกำไรที่เราได้
อืม อืม
มันก็จะน้อยลง
อืมอืม
การสอบผ่านมันก็เลยนาน
นานอืม
แต่อย่าลืมนะครับ สอบผ่านแล้วทั้ง2เฟสก็ต้องเทรดพอร์ตจริงต่อ
ใช่
ถ้าใช้ risk เท่ากันบนการวางแผนเรื่อง management โดยละเอียดแล้วเนี่ย
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เราก็สามารถอยู่รอดได้ในระยะยาว
นะครับคราวนี้พอเราเข้าใจระบบมากขึ้นแล้วเนี่ยพี่เอิร์ธแบบยับยั้งเขาหลังนั้นเนี่ยเราเทรดเนี่ยเราผ่านเรามีผลลัพธ์อะไรจากกองทุนแบบแชร์ให้แบบพี่ๆเทรดเดอร์เขาฟังหน่อยว่าคือบอกเลยไม่เบานะฮะไม่เบานะฮะ
ครับ คือถ้าเกิดว่าเรื่องของการสอบกองทุนนะครับผมค่อนข้างมั่นใจว่า
อืม อืม
ไม่เคยตก
อืมนะครับ
ใช่ครับ ถ้าเกิดว่าทำตามกลยุทธ์ 100% เนี่ยก็คือค่าสมัครสอบเนี่ย
อืมอืม
สำหรับผมไม่ได้เรียกว่าค่าสอบ
อืม
ผมเรียกว่ามัดจำเดี๋ยวเอามาคืน
อานะครับ
ผมใช้คำนี้เสมอเลยนะมัดจำเดี๋ยวเอาคืนสอบผ่าน
ครับอืม อืม
refund อ่ะเอาคืนมานะครับทำแบบนี้ประจำฮะ
อืม อืม
แล้วก็ถอนเงินได้ด้วย
อืมอืม
ปีที่แล้วเนี่ยถอนทั้งปี
อืมของทั้งปีนะครับ
ถอนทั้งปีครับใช่
อ่าโอเคฟังเรื่องราวของเขานอกจากการติดตามพี่เอิร์ธแล้วอะไรเงี้ยนะครับให้มุมมองให้ข้อคิดว่าเขาจะเริ่มต้นยังไงดีแล้วก็เขาจะพัฒนาตัวเองในรูปแบบไหนคือการค้นหาตัวเองเหมือนที่พี่เอิร์ธเนี่ยได้ค้นหาตอนนั้น
โอเค ได้ครับ เดี๋ยวเราเข้าใจเรื่องของการกองทุนก่อนเนาะเพื่อที่จะทำให้เราเข้าใจ
อืม
คือกองทุนเนี่ยมันเป็นเกมที่ถูกออกแบบมาเนี่ย
อืม อืม
เพื่อทำให้ player ส่วนใหญ่อะแพ้
อืม
ด้วยหลักการก็คือทุกครั้งที่เราเทรดเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่ายิ่งถ้าเกิดว่าเราเทรด
อืม
scalping สิ่งที่เกิดขึ้นอย่างเช่นเทรดแต่ทองก็ได้ เราก็จะเห็นว่าค่าคอมมิชชั่นเนี่ยก็คือจะบานตะไทเลย
อืม อืมอืม
นะครับบางทีเนี่ยสมมติเทรดไปกำไรประมาณ1,000 ดอล
อืม
1,500 ดอล
อืม
ค่าคอมมิชชั่น400เงี้ยบางทีถ้าเทรด
อืม
scalping อ่ะเพราะนั้นโมเดลของกองทุนเนี่ยมันจึงโมเดลที่เขาอ่ะออกแบบมาเพื่อที่จะยึดค่าสอบเราให้ได้
อืม
แต่แน่นอนครับ
อืม
ถ้าเกิดว่าเรา เห็นว่าโจทย์ของเขาตั้งมาแบบเนี้ยถ้าเราทำระบบหรือ system ที่ทำให้เราอ่ะได้ RR ที่เยอะเยอะคือไม่ต้องเยอะมากเช่น RR 1 ต่อ 60 อะไรเงี้ย
อืม ให้มันเหมาะสมอืมอืมครับ
อ่ะให้มันเหมาะสม บน win rate ที่เรารู้สึกว่าเรารับได้มันคือเรื่องกำแพงจิตวิทยาเนาะที่ผมพูดถึงอ่ะก็คือสมมติพี่แพ้7ไม้ติดอ่ะ
อืม อืมอืม อืม
ไม้ที่8พี่ยังมีความมั่นใจเหมือนเดิมหรือเปล่า
อืม
อันนี้ก็จะต้องไปดูเรื่องการทดสอบระบบ
ใช่
ว่าระบบของเราเป็นยังไง
ใช่ครับ อืม
สุดท้ายเนี่ย สิ่งที่อยากจะแนะนำเลยก็คือ มุมมองผมอ่ะ อยากให้ทุกคนไปฝึกเรื่องของ risk ก็คือความเสี่ยง
อืม ความเสี่ยงนะครับ
คือเราอยู่บนโลกที่ผมเชื่อว่าเราเคยได้ยินคำว่าการลงทุนมีความเสี่ยง
อืม
การเทรดทุกครั้งที่เทรดของเราอ่ะก็มีความเสี่ยงด้วยเช่นกัน
อืม
เทรดเดอร์ในปัจจุบันเนี่ย เรามักจะใช้คำพูดที่ว่าเอ้ยเราเทรดแบบมี activity ที่มันเยอะ
อืม
แต่ว่าการมี activity ที่มันเยอะเนี่ยในจังหวะที่มันพลาดเนี่ย
อืม
มันก็เสียเงินฟรีๆไงผมก็เลยอยากจะฝากว่าให้ไปวางโมเดลเรื่องของบริหารจัดการความเสี่ยงให้ดี
อืม
ถ้าเราบริหารจัดการความเสี่ยงพอร์ตดีเนี่ยเท่ากับว่าเราก็บริหารจัดการความเสี่ยงในชีวิตที่ดีเพราะกองทุนอ่ะก็ยังเป็นเหมือนโมเดลที่มันเป็นสิ่งที่เรียกว่าใช้เงินน้อยแลกเงินมาก
อืม อืม
แต่ มันไม่มีอะไรที่มันง่ายขนาดนั้น
อืม
เพราะคุณจะเอาเงินน้อยไปแลกเงินมาก
อืมอืม
เพราะฉะนั้นไอ้เงินที่มากตรงนั้นอ่ะมันก็จะต้องมีเงื่อนไขที่สมน้ำสมเนื้อ
อืมอืม
แล้วถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะเล่นตามกฎเขาได้
อืม ครับ
และมีระบบที่แข็งได้อะผมก็มั่นใจว่าดีแน่นอน
อันเนี้ย สอบกองทุนนะครับกว่าจะเป็นนักสอบกองทุนได้เนี่ยมีเรื่องราวที่เขาต้องเจออะไรบ้างนะครับก็เดี๋ยวสุดท้ายนิดนึงครับพี่เอิร์ธ พี่เอิร์ธฝากสำหรับพี่พี่เทรดเดอร์เนี่ยที่สนใจนะว่าถ้าเขาจะอยากรู้เรื่องสอบกองทุนเนี่ยแบบถูกต้องเลยเนี่ยจะทำไงได้บ้าง
คือถ้าเกิดว่าเราพูดถึงคำว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่จีรัง
อืม
มันจะใช้เรื่องกับการเทรดได้ดี
ครับ
เพราะว่าเวลาที่เราพูดถึงอาชีพเทรดเดอร์หรือ speculator เนี่ย
อืม
เราไม่ได้ทำอาชีพสำหรับเทรดทอง
ครับ
แต่เราเทรดทุก asset
อืม
และทุกครั้งที่เราเทรดก็จะมีจุดที่เราต้องออก
อืม
ไม่มีจุดที่เราจะต้องรั้งหรือคาดหวังมันไว้
อืม
กองทุนก็เป็นเรื่องเดียวกัน กองทุนณปัจจุบันเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันก็มีหลายเจ้าที่ shutdown
อืม
หลายเจ้าที่ shutdown หมายความว่ากองทุนปิด
อืม
อะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งสุดท้ายอะครับ ต่อให้กองทุนปิดเนี่ย เราก็ต้องทำใจ
อืม
เพราะมันคือเรื่อง risk management
ใช่
นะครับ เราไม่ได้ risk management แค่พอร์ตนะฮะเราต้อง
อืม
risk management ทั้งเรื่องของกองทุน
อืม
เพราะบางทีโบรกเกอร์ในตลาดจริงก็มีปิด
อืม
ถ้าเกิดว่าเขาบริหาร
อืม
cash flow ได้ไม่ดี
ถ้างั้นแสดงว่าเรื่องโบรกเรียกโบรกไหมเรียกว่ากองทุนประเภทของกองทุนนั้นที่เราเข้าไปเราก็ต้องศึกษาดีๆ
ครับ ครับ เราก็ต้องศึกษาดีๆ
อ่า
ดู fund flow เขาดีๆ อ่านข้อมูลรายละเอียดดีๆ
อ่าใช่ครับ
และก็อันถัดมาครับ ก็คืออย่างน้อยแบบอันนี้แบบแนะนำ recommend นะครับ
ครับ
เวลาศึกษาเรื่องของกองทุนเนี่ยอยากให้ศึกษาข้อมูลที่มันเป็นแหล่งที่เป็น global
อืม อืม
คือหมายความว่าคุณต้องใช้ภาษาอังกฤษแหละ
อืม
ในการศึกษาข้อมูล เพราะบางทีการดูแค่ข้อมูลในประเทศไทยอย่างเดียวเนี่ย
อืม อืม
มันก็อาจจะทำให้เราพลาดข้อมูลหลาย ๆ ข้อมูลที่สำคัญ
อืมอืม
นะครับ สมัยนี้ก็ใช้ ChatGPT ได้
แสดงว่ากองทุนเนี่ยมันก็มีเยอะแหละถ้าเรามองเป็น
มีเยอะครับ
global ทั้งโลกนะ
ใช่ มีเยอะมาก
ใช่ไหมครับว่าบางทีก็อาจจะแบบไม่ได้ถึงเมืองไทย
ใช่
เท่าไหร่เพราะนั้นเราแสดงว่าเราก็ต้องศึกษาทางด้านนี้หรือพูดง่ายว่าพี่ก็เขากำลังจะมองเรื่องการกระจายความเสี่ยงแหละ
ถูก
การบริหารความเสี่ยงแหละ
ครับ ใช่
ในส่วนของกองทุน
ใช่ เพราะบางทีอะกองทุนที่เขาทำการตลาดแค่เฉพาะเอเชียอย่างเงี้ย
อืม อืมครับ
มันก็จะมีเรื่อง risk ความเสี่ยงขึ้นมา ถ้าเกิดว่าคนไทยดันถอนเยอะ
อืม อืมอืม
ก็เขาก็ไม่มี cash flow มาจ่าย
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเขา asset ไปทั่วโลก
อืม
อย่างน้อยมันกระจายความเสี่ยงเยอะ ก็มีกฎอะไรที่ชัดเจนอย่างเงี้ย มันก็อาจจะทำให้เราอะ
อืม
gen เงินจากเขาแบบตอดเล็กตอดน้อยยาวๆใช่ครับ
อืมอืม
มันเป็นลักษณะแบบนั้น เพราะนั้นเนี่ยก็อยากให้ศึกษาข้อมูลโดยละเอียดครับแล้วก็พิจารณา
อืม
แล้วก็พิจารณา
ครับ
แล้วก็ค่อยมาเลือกดีกว่าครับ
อืมอืม
ใช่ครับ
อีกคำถามนะครับ
ครับ
ฝากให้กำลังใจครับกับพี่ๆเทรดเดอร์ที่เข้ามาอันนี้คือคนที่เข้ามาแล้วนะไม่ใช่มือใหม่แล้วนะ
ครับ ครับ
เขาแบบไม่ผ่านสักทีนึงแล้วก็มีความท้อแท้อยากจะไม่อยากเทรดละอยากไปทำอย่างอื่นดีกว่า
ครับ ครับ ครับ
พี่ให้กำลังใจพี่ๆเทรดเดอร์เหล่านี้ครับว่ามันสามารถทำได้นะ
ครับ
ใช่ไหมแม้ว่าเปอร์เซ็นต์จากที่เราฟังพี่เอิร์ธเนี่ย
ครับ
เปอร์เซ็นต์การถอนเงินหรือเปอร์เซ็นต์รอดเนี่ยมันจะแค่เล็กน้อยแต่ก็ไม่ใช่ว่ามันไม่มี
ครับ ครับ
พี่เอิร์ธให้กำลังใจพี่ๆเทรดเดอร์ครับกลุ่มนี้หน่อย
โอเคได้ครับ ก็ไม่เคยให้กำลังใจใครครับ
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะให้กำลังใจเนี่ยก็คงจะพูดหลักๆก็คือ ถ้าเกิดว่าคุณประสบความสำเร็จในการเทรด
อืม
ในไม้นั้นเนี่ยก็ให้คุณดีใจ แล้วก็วันพรุ่งนี้คุณก็ต้องเดินหน้าต่อ
อืมอืม
แล้วคุณก็ต้องถามคำถามว่าเฮ้ยไอ้ที่คุณได้มาตรงเนี้ยมันมีที่มาที่ไปยังไง
อืม
ในวันที่คุณผิดพลาดเนี่ยคุณก็ควรจะเสียใจแค่วันนั้น แล้ววันพรุ่งนี้คุณก็แค่ต้องลุยต่อ อาชีพเทรดเดอร์เนี่ยเป็นอาชีพเดียวเลยครับ ที่คุณสามารถอยู่ที่ไหนในโลก และอยู่ตัวคนเดียวอ่ะคุณก็สามารถที่จะร่ำรวยแบบไร้ซึ่งขีดจำกัดได้ และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือเทรดเดอร์ทุกคนอ่ะกว่าที่จะประสบความสำเร็จอ่ะมันก็คือแบบ เราก็จะต้องพบเจอความผิดพลาดในระหว่างทางอยู่แล้ว มันเป็นเรื่องปกติที่เราต้องเจอความผิดพลาด มันเป็นเรื่องปกติที่เราต้องยอมรับความพ่ายแพ้ในครั้งนั้น แต่ว่าพ่ายแพ้แล้วก็ยอมรับในครั้งนั้นเนี่ย มันก็ทำให้เราอ่ะสามารถที่จะมีโอกาสชนะสงครามในชีวิตเราอ่ะได้แน่นอนเนาะ <laughs> ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนด้วยนะครับ
นะครับก็วันนี้นะครับต้องขอบคุณพี่เอิร์ธมากเลยครับก็สามารถติดตามพี่เอิร์ธได้ที่เลยนะครับ
เอิร์ธ ETC ครับ
เอิร์ธ TDC นะครับที่จะรู้เรื่องราวที่ลึกๆมากกว่านี้นะครับก็งั้นนะครับวันนี้ขอบคุณพี่เอิร์ธมากนะครับที่เข้ามาร่วมสู่กันนะครับแล้วก็เข้ามาแบ่งปันประสบการณ์และความรู้ให้กับรายการดรมัสนะครับวันนี้นะครับเราสองคนนะครับพี่มัดแล้วก็พี่เอิร์ธนะครับถ้าผิดพลาดประการใดนะครับหรือว่าใช้พูดจาที่ไม่เหมาะสมอะไรใดหรือว่าอะไรที่ผิดหรือว่าไม่ถูกต้องในมุมมองของแต่ละคนนะครับเราสองคนก็ขออภัยด้วยนะครับอย่างนั้นนะครับเรามีเรื่องราวนะครับที่จะ
ครับ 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 ครับ
คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์แหละนะครับกับพี่เทรดเดอร์นะครับในบางมุมนะครับ
ครับ
วันนี้นะครับเราสองคนนะครับขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ